เสร็จแล้วจ้าขั้นตอนสุดท้ายพร้อมเสิร์ฟได้ เด้งๆ ยายมองสิตำพริกแกงจ้ะพี่น้องยายมองสิแกงหมูใส่บักเขือให้พ่อใหญ่โรเจอร์จ้ะพี่น้องยายมองเข้าสวน เก็บบักขูด ใบบักขูดตะไคร้ กระเทียมหอมแดงนี่กะได้มาจากตลาดอันนี้คุดคามาแล้วจะเรียบเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายมองกับสิซอยเนาะ เดี๋ยวบักแข้งบักเขือสิเฮ็ดที่หลังจ้ะพี่น้องสดสดจากสวน
ตำพริกแกงก็ง่ายๆจ้ะพี่น้องยายมองก็ซอยตะไคร้ข่า แล้วก็ผิวมะกรูดจ้ะ แล้วก็เอาทุกอย่างมาตำรวมกัน ใส่พริกด้วยใส่เกลือด้วยนะจ๊ะ เฮาก็ตำแนวแห้งๆที่ตำยากก่อนเนาะหลังจากที่ตำแหลกแล้วเฮาก็ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมขั้นตอนต่อไป หลังจากเฮาตำหอมละเอียดแล้วเฮาก็ใส่กะปิจ้ะพี่น้อง
หอมแห้งจ้ะพี่น้อง บักเขือก็มีบักเขือหลายอย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ บักเขือตอแหลอันนี้คือบักเขือขาวบักเขือศรีราชา อันนี้คือบักเขือเขียวกรอบจ้ะพี่น้อง สวนยายมองมีสามบักเขือ มีบักเขืออยู่สามพัน วิธีเฮ็ดให้ บักเขือบ่ดำเนาะเฮาก็แช่ด้วยน้ำเกลือ บักเขือบ่ดำจ้ะพี่น้อง
เฮาก็เตรียมเนื้อหมูให้เรียบร้อย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็เอาพริกที่เฮาเตรียมไว้มาผัดให้หอมๆจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ เอาเนื้อหมู ลงไปผัด ผัดให้หอมๆ แล้วก็เด็ดใบบักโหดใส่แหน่จักหน่อย พอหมูเริ่มหอมสุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็ใส่น้ำพอน้ำเริ่มเดือดเฮาก็ใส่บักแข้งบักเขือเนาะ ตามที่เห็นในภาพเลยจ้ะพี่น้องง่ายๆแห้ง แกงบักเขือ ใส่คนอร์ลงไป เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมอร่อย
ยายมองสิแกงคล้ายๆแกงปลาเพราะหยังเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดยายมองก็สิใส่ ผักอีตูไทยจ้ะพี่น้องผักอีตูไทย หรือคนไทยเอิ้นใบกะเพรา เสร็จแล้วจ้าขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟได้อุ้ยหอมหุยๆเลยจ้ะพี่น้อง เด้งๆใส่เครื่องหลายๆจ้ะพี่น้องสมุนไพรเต็มสวน